ไปดูการช่วยเหลือคนไทยนะคะ สิบเอ็ด คนจากเมียนมาในสถานการณ์การสู้รบที่เลาก่ายนะคะ
อืม
สี่สิบเอ็ด คนนะคะ ขออภัยนะคะคุณผู้ชมคะ เมื่อวานนี้เองนะคะ ทางการไทยก็เดินทางเพื่อจะไปรับตัวกลับมา แต่ปรากฏว่ายังไม่มีการอนุมัติปล่อยออกมานะคะ
ค่ะ อืม
สี่สิบเอ็ด คน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็รอดูรอติดตามสถานการณ์กันก่อน ส่วนทางด้านของแรงงานกลุ่มกองกำลังผาเมืองนะคะ ตอนนี้เห็นบอกว่ามีการประชุมเพื่อปรับแผนกันอยู่ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาพลตรีประพัฒน์นะคะ พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองประชุมกันนะคะ เมื่อช่วงเย็นของวันนี้ติดตามความคืบหน้าการส่งตัวนะคะ สี่สิบเอ็ด คนไทยกลับประเทศ หลังจากตลอดทั้งวันของวันนี้ค่ะมีรายงานการส่งตัวคนไทยออกเดินทางจากจังหวัดเชียงตุงนะคะ มาที่จังหวัดท่าขี้เหล็กจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการออกเดินทางมาค่ะ ประกอบกับมีรายงานว่าหลังเวลา สิบแปดนาฬิกาจะเป็นช่วงเคอร์ฟิวในเชียงตุงนะคะ จึงไม่อนุญาตให้มีการเดินทางส่วนตัวแทนจากมูลนิธิเอ็มมานูเอลนะคะที่คอยประสานงานอยู่ในเชียงตุง ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับสื่อมวลชนว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการอนุมัติคำสั่งให้ สี่สิบเอ็ด คนไทยออกเดินทาง แต่เบื้องต้นทุกคนนั้นปลอดภัยดีค่ะ มีจิตใจที่เข้มแข็งและรอความหวังที่จะได้กลับประเทศไทย ทั้งนี้นะคะจากการที่เจ้าหน้าที่เมียนมานำสามคนไทยไปสอบสวนในช่วงบ่าย น่าจะเป็นเพียงการตรวจสอบในเบื้องต้นเท่านั้นว่าข้อมูลตรงกับที่ทางการได้ให้มาหรือไม่ค่ะ ซึ่งไม่ใช่เหตุผลที่ไม่ได้เดินทางกลับสำหรับคนไทยนะคะ สี่สิบเอ็ด คนเป็นชาย ยี่สิบสาม คนและหญิง สิบแปด คนค่ะ ที่หลบหนีจากสถานการณ์ความขัดแย้งในพื้นที่ของเมืองเล้าก่ายนะคะ แล้วก็เมืองหนานเติ้งนะคะ ส่งผลให้คนไทยที่เดินทางไปทำงานในพื้นที่ได้รับผลกระทบค่ะ และเกิดความไม่ปลอดภัย ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีคนไทยอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นพื้นที่ในเมืองเล้าก่ายนะคะ สองร้อยสี่สิบหก คนค่ะ และพื้นที่ในเมืองหนานเติ้งจำนวน สี่สิบเอ็ด คนกระทรวงกลาโหมนะคะ โดยกองทัพบกและกระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงมูลนิธิเอ็มมานูเอลค่ะ ได้ร่วมการประสานงานกับทหารเมียนมา ผ่านกลไกความร่วมมือของคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นนะคะ เบื้องต้นมีการเตรียมพร้อมรับคนไทยที่มาจากเชียงตุง มายังท่าขี้เหล็ก แล้วก็จะเดินทางผ่านทางด่านชายแดนแม่สายแห่งที่สอง ซึ่งทางกองทัพภาคที่สามได้มีการจัดเตรียมพื้นที่คัดกรองและตรวจสอบบุคคลเอาไว้ที่ค่ายพระยาเมงรายนะคะโดยเมื่อวานนี้นะคะ หลังญาติของคนไทยที่ได้รับทราบข่าวว่าจะได้รับการปล่อยตัวก็มารอรับลูกค่ะ ยังมีความหวังแล้วก็ขอบคุณทางกองทัพนะคะ ที่ช่วยประสานงานให้ค่ะ
อ๋อ ก็ไม่ได้เล่าอะไรมากมายหรอกค่ะ
เขาโดนกดดันอะไรอย่างนี้ค่ะเขาพูดอะไรไม่ไม่ได้เพราะว่าส่วนมากแค่คุยกันได้สี่คำอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะ
จะคุยยังไงครับสี่คำที่
ก็บาง บางครั้งเขาก็ถามว่าแม่สบายดีไหมแค่สบายดีแม่อย่าพูดอย่างอื่นนะ
ถามว่ากินข้าวหรือยัง
ถ้าพูดอย่างอื่นไม่ได้เนี่ยเขายืนจี้อยู่ตรงนี้เขาก็บอกเงี้ยค่ะ
ก็ ดูแลสุขภาพ
เขาขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากที่ว่าไปช่วยเด็กๆได้ค่ะ
ด้านรองประธานมูลนิธิเอ็มมานูเอลนะคะเปิดเผยว่าได้รับการประสานจากครอบครัวคนไทย สี่สิบเอ็ด คนว่าถูกหลอกไปทำงานที่เล้าก่ายนะคะจะใช้วิธีชวนไปทำงานโดยหลอกว่าจะได้รับค่าตอบแทนสูงลักษณะการทำงานเนี่ยเป็นการตอบแชทจึงหลงเชื่อหลังจากตกลงใจที่จะไปทำงานได้มีการส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ค่ะพร้อมกับออกข้างเดินทางนะคะในเรื่องของการทำพาสปอร์ตจากนั้นเมื่อเดินทางไปถึงจะมีนายจ้างหรือว่านายหน้าเนี่ยมารับตัวไปที่เล้าก่ายค่ะและเมื่อไปถึงก็พบว่าไม่ได้ทำงานอย่างที่ตกลงกันไว้ถูกบังคับนะคะให้ต้มตุ๋นคนไทยค่ะหากไม่ทำก็จะถูกทำร้ายร่างกายกักขังอดอาหารรุนแรงที่สุดบางคนถึงขั้นเสียชีวิตแม้จะโทรมาขอให้ทางบ้านที่เมืองไทยเนี่ยส่งเงินไปไถ่ตัวก็ไม่ได้กลับอยู่ดีค่ะ
คนที่ถูกหลอกโดยวิธีการ โซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น Facebook เขาไปโพสต์หางานใน กลุ่มหางานตามจังหวัดต่างๆเนี่ยครับพอไปปุ๊บเนี่ยก็มีไอ้พวกนายหน้าเนี่ยเข้ามาทักในแชทส่วนตัวครับ ทักแชทว่า ไปทำงานที่เหล่ากายมีงานหรือยังไปทำงานไม่ได้บอกว่าเหล่ากายครับเขาบอกจะบอกว่ามาทำงานแอดมินไหมอยู่ที่ ประเทศพม่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าแอดเป็นแอดมินเนี่ยตอบ ได้รายรายได้ดีวิธีการเดิมแต่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเดิมซื้อตั๋วซื้ออะไรพอลงไป จากสนามบินไทยเนี่ยไปลงมันดาเลย์เสร็จปุ๊บก็มีรถมารับเหมือนกันนี้ครับมีมีหลักฐานหมดเลยพวกเนี่ยผมก็รวบรวมไว้ ทางผู้ปกครองก็รับไว้ หลายคนจะเป็นอย่างนี้ครับแต่เมื่อเข้าไปในตึกเนี่ยอยากจะออกมา พอเข้าไปในตึกอะพอพอไปถึงนะครับมันไม่ใช่งานอย่างที่เขาว่าใช่ไหมครับ ไม่ใช่งานตรงปกแล้วกันเข้าไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า มีสคริปต์สอนแล้วว่าให้ต้มตุ๋นพอเขารู้ว่าต้มตุ๋นปุ๊บเด็กก็ไม่อยากทำวิธีการทำก็มีกระบวนการสอนอย่างดีเลยมีล่ามแปลมีคนจีนอยู่ในนั้น แล้วใครไม่ทำเนี่ย ถูกทำร้ายร่างกาย ถูกกักขังงดอาหารสารพัดครับหนักสุดนี่คือเสียชีวิตซึ่งซึ่งมีจริงๆ
สำหรับคนไทยในกลุ่มดังกล่าวนะคะที่ไปทำงานในพื้นที่ของเล้าก่ายค่ะและเมื่อเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ใช้โอกาสในการหลบหนีมายังหนานเติ้งนะคะแล้วก็ติดต่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรวมถึงมูลนิธิด้วยค่ะ